เฮ้ยโดนลัดอีกแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่กล้าเข้ามาเลยวะ
เกมไม่กล้าเลย
อยู่โคตรไกล
เออ
ไอ้ยังอยู่โคตรไกล
กูงงมาก
มาแล้ว
เล่นเพื่อนขวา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 ไอ้เหี้ยเย็นชื่นไอ้สัส
<laughs> เย็นชื่น
เฮ้ยเหี้ย